นบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม มนุษย์คนแรก การกำเนิดจักรวาลเป็นประวัติหนึ่งที่ทำให้พวกเราได้ประจักษ์ถึงเดชานุภาพของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ยิ่งใหญ่และเกรียงไกร พระองค์ผู้ทรงสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดิน ผู้ประสงค์สิ่งใด พระองค์เพียงแต่กล่าวว่าจงเกิดขึ้นสิ่งนั้นก็บังเกิดขึ้น อาจมีผู้ทักท้วงว่าประวัติการกำเนิดจักรวาลเป็นเรื่องลึกลับที่ไม่มีผู้ใดรู้นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และมนุษย์ไม่อาจบรรยายลักษณะของการเกิดจักรวาลได้อย่างแท้จริง ซึ่งมีหลักฐานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสว่าเราไม่ได้ให้พวกเขาเห็นการสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดิน และไม่ได้ให้พวกเขาเห็นการสร้างตัวของพวกเขาเอง อัลกาฟี อายะที่ห้าสิบเอ็ด จักรวาลที่เราอยู่อาศัยนี้ประกอบด้วยโลกอากาศฟ้าดวงดาวดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ เป็นสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อน ก่อนหน้านี้ที่จะมีจักรวาลมีเพียงแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น ถูกแล้วไม่มีสิ่งใดเลยนอกจากพระองค์เท่านั้นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้ทรงเอก พระองค์ทรงอยู่โดยลำพังผู้เดียว ผู้ทรงเป็นที่พึ่งพิงของสรรพสิ่งทั้งปวง เมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประสงค์สร้างจักรวาล พระองค์ทรงบันดาลให้มันเกิดขึ้น พระองค์บัญชาให้มีหมอกควันออกมา หมอกควันนั้นได้ลอยออกมาจากน้ำ หมอกควันลอยสูงขึ้นสู่เบื้องบน จนกลายเป็นชั้นฟ้า ต่อมาพระองค์ได้บัญชาให้เกิดโขดหินจากน้ำ และพัฒนาขึ้นจนกลายเป็นโลกตามบัญชาของพระองค์ โดยวิธีการดังกล่าว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างชั้นฟ้าแผ่นดินและจักรวาลทั้งหมดในเวลาหกวัน หมายถึงหกขั้นตอน ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงทราบกำหนดเวลาของแต่ละขั้นตอนเพียงผู้เดียว พระองค์ทรงสร้างสวรรค์ พระองค์ทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งหลายอย่างวิจิตรบรรจง พระองค์ทรงสร้างชั้นฟ้าโดยไม่มีเสารองรับ เพราะเดชานุภาพของพระองค์ไร้ขอบเขต พระองค์เท่านั้นเป็นผู้สร้างที่ทรงอำนาจเหนือทุกสิ่ง ภายหลังจากสร้างฟ้าและแผ่นดินเสร็จสมบูรณ์แล้ว พระองค์ได้ตรัสแก่มันทั้งสองว่า เราคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้ทรงสร้าง ผู้ทรงอำนาจ ผู้ทรงสูงส่ง เป็นผู้ครอบครองอารัชบัลลังก์ เจ้าทั้งสองจะยอมอยู่ใต้คำบัญชาของเจ้าทั้งสองจะยอมอยู่ใต้คำบัญชาของเราหรือไม่ ชั้นฟ้าและแผ่นดินตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า เรายอมปฏิบัติตามคำบัญชาของท่านแต่โดยดี หลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดวงดาวประดับประดาในชั้นฟ้า พระองค์บันดาลให้มาลาอิกะฮ์เกิดจากรัศมีตามที่พระองค์ประสงค์ และให้มวลมาลาอิกะฮ์พำนักอยู่ในชั้นฟ้า มวลมาลาอิกะฮ์เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างขึ้น โดยให้พวกเขามีเอกลักษณ์ไม่กิน ไม่ดื่ม และไม่หลับนอน พวกเขาอยู่กับการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตลอดเวลา สำนึกในกรุณาธิคุณของพระองค์ ภักดีต่อพระองค์ และสนองคำบัญชาของพระองค์ โดยไม่ฝ่าฝืนหรือขัดคำสั่งแม้แต่น้อย พวกเขาจะไม่ละเมิดคำบัญชาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และพวกเขาจะปฏิบัติตามคำสั่ง ของพระองค์ ตะฮรีม อายะที่หก บรรดามาลาอิกะฮ์บางส่วนทำตามหน้าที่นำพากระแสลมไปยังที่ต่างๆ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสงค์ บางส่วนทำหน้าที่เคลื่อนที่ บางส่วนทำให้ภูเขาเคลื่อนที่เพื่อให้เป็นไปตามคำบัญชาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บางส่วนนำสารจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามายังนบี เพื่อชี้นำมนุษยชาติสู่ทางที่ถูกต้อง บางส่วนทำหน้าที่เก็บวิญญาณของมนุษย์ตามคำบัญชาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดให้มาลาอิกะฮ์มีหน้าที่ต้องปฏิบัติเฉพาะตนในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ มาลาอิกะฮ์ทั้งมวล ใช้เวลาไปกับการสดุดีและสรรเสริญอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งกลางวันและกลางคืน มวลมาลาอิกะฮ์จะกล่าวสดุดีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งกลางวันและกลางคืนอย่างไม่ขาดตอน อัลอันบิยาอายะที่ยี่สิบ ความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการสร้างนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม ในโลกใบนี้ท่ามกลางจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาล เปรียบเสมือนเรือลำน้อยที่ล่องลอยอยู่ในมหาสมุทรอันเวิ้งว้าง อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอย่างรู้ประสงค์ที่จะสร้างผู้พัฒนาโลกใบนี้ อาดัมอะลัยฮิสสลามเป็นมนุษย์คนแรกที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงสร้างขึ้นเพื่อทำหน้าที่นี้ในที่ชุมนุมของมวลมลาอิกะฮ์ซึ่งเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างขึ้น เพราะการทำอิบาดะห์ต่อหน้าพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยใจที่บริสุทธิ์กล่าวคำสดุดีและสรรเสริญพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืนตลอดเวลาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสแก่พวกเขาว่าเราจะสร้างคอลิฟะห์ผู้แทนของพระองค์ในโลกนี้ อัลบากเราะห์อายะห์ที่สามสิบ หมายความว่าเราคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงสร้างจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ และด้วยประสงค์ของเรา เราจะสร้างมนุษย์ให้มาอยู่อาศัย และพัฒนาโลกใบนี้ตามที่เราประสงค์ มวลมลาอิกะฮ์ให้ความสนใจกับเรื่องดังกล่าว พากันถามขึ้น มวลมลาอิกะฮ์กล่าวว่าท่านจะแต่งตั้งผู้ที่ก่อความพินาศและทำให้เลือดนองหน้าแผ่นดินไปปกครองในแผ่นดินอย่างนั้นหรือ ทั้งที่พวกเขากล่าวสดุดีความบริสุทธิ์ของท่าน อีกทั้งยังยกยกย่องเกียรติของท่าน พร้อมด้วยกล่าวคำสรรเสริญท่าน อัลบากเราะห์อายะที่สามสิบ แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้ทรงเดชานุภาพผู้ทรงอย่างรู้ ได้กล่าวตอบมวลมลาอิกะห์ว่า แท้จริง แท้จริงเรารู้ในสิ่งที่พวกเจ้าทั้งหลายไม่รู้ สุเราะห์อัลบากเราะห์อายะที่สามสิบ ถูกต้องแล้ว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เท่านั้นทรงรอบรู้ สรรพสิ่งทั้งหลายไม่รู้ นอกจากสิ่งที่พระองค์สั่งสอนพวกเขาเท่านั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงยกย่องและให้เกียรติมนุษย์ให้เป็นที่ปรากฏในเรือนร่างของบิดาแห่งมวลมนุษยชาติ คืออาดัมอะลัยฮิสสลาม พระองค์ได้มีบัญชาแก่มวลมลาอิกะห์ว่า เมื่อเราได้สร้างรูปของอาดัมอะลัยฮิสสลามขึ้น และได้ใส่วิญญาณจากวิญญาณที่เราเป็นเจ้าของเข้าไปในร่างของเขาแล้ว พวกเจ้าจงโค้งคำนับเขา อัลฮิจร อายะที่ยี่สิบเก้า บัญชาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่มีไปอย่างมวลมลาอิกะห์ให้พวกเขาโค้งคำนับนบีอาดัม เพื่อให้เกียรติแก่เขานั้น คล้ายเป็นงานเฉลิมฉลองอันยิ่งใหญ่ที่ถูกจัดขึ้นณเบื้องบน เนื่องในโอกาสที่สร้างอาดัมอะลัยฮิสสลามขึ้นมา เสร็จสมบูรณ์อย่างปราณีตบรรจง ทั้งรูปร่างภาพลักษณ์และความงดงามดังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้พรรณนาลักษณะของมนุษย์ไว้ ความจริงเราได้สร้างมนุษย์ขึ้นมาอยู่ในเรือนร่างที่งดงาม อัตตีน อายะที่สาม องค์อภิบาลได้สร้างมนุษย์ขึ้นมาโดยไม่มีต้นแบบมาก่อน จากนั้นพระองค์ได้ใส่วิญญาณเข้าไปในร่าง การใส่วิญญาณที่ได้รับเกียรติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่เอง ที่ทำให้ชีวิตเริ่มคืบคลานเข้าสู่ร่างของอาดัมอะลัยฮิสสลาม หลังจากที่เคยเป็นเพียงรูปปั้นดินที่เป็นรูโพรง ที่ขึ้นรูปมาจากดินเหนียว หมักทิ้งไว้จนมีกลิ่น ร่างมนุษย์ที่ประกอบด้วยเนื้อหนังมังสา กระดูก เลือด และเส้นเอ็นต่างๆ เริ่มขยับและเคลื่อนไหว ทั้งนี้ด้วยพลังและเดชานุภาพของผู้ทรงสร้างสรรค์ และผู้ทรงอำนาจเหนือทุกสิ่ง ดังมีในอัลกุรอานกล่าวว่า มวลมลาอิกะฮ์ได้โค้งคำนับอย่างพร้อมเพรียงกันทั้งหมด อัลฮิจร อายะที่ สามสิบ เป็นการแสดงความคารวะแก่มนุษย์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างขึ้นอย่างวิจิตรบรรจงและซับซ้อน และได้ใส่วิญญาณที่พระองค์เป็นเจ้าของเข้าไปในร่างของเขา และพระองค์ได้สถาปนาให้เขาเป็นผู้แทนของพระองค์บนพื้นพิภพแห่งนี้ มหาบริสุทธิ์แด่ผู้ทรงสร้างผู้ยิ่งใหญ่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานความรู้ให้แก่มนุษย์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประสงค์จะอธิบายให้มวลมาลาอิกะฮ์ได้ทราบด้วยหลักฐานที่เป็นวิชาการอย่างชัดเจนว่าเหตุใดพระองค์ได้ใช้ให้พวกเขาโค้งคำนับต่ออาดัมอะลัยฮิสสลาม เป็นการโค้งคำนับเพื่อแสดงความคารวะยกย่องและให้เกียรติ ดังนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สอนอาดัมอะลัยฮิสสลามให้รู้จักชื่อของสรรพสิ่งต่างๆ เช่น ต้นไม้ กลางคืน กลางวัน ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ชื่อของสัตว์ และชื่อของทุกสิ่งที่อยู่รอบกายของเขา ความรู้ที่ว่านั่นคือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในคำดำรัสของพระองค์ที่ว่า และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สอนอาดัมอะลัยฮิสสลามให้รู้จักชื่อสรรพสิ่งต่างๆทั้งหมด หลังจากนั้นพระองค์ได้นำสิ่งของเหล่านั้นไปเสนอต่อมวลมลาอิกะฮ์แล้วกล่าวแก่พวกเขาว่า พวกท่านจงบอกฉันถึงชื่อสิ่งต่างๆเหล่านี้ ถ้าหากพวกเจ้าพูดความจริง พวกเขากล่าวว่าข้าแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงสะอาดบริสุทธิ์ พวกเขาไม่มีความรู้อะไรเลย นอกจากที่พระองค์ได้สอนพวกเขาไว้เท่านั้น พระองค์ท่านผู้ทรงรอบรู้ ผู้ทรงอย่างรู้ยิ่ง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวแก่อาดัมว่า เจ้าจงบอกพวกเขาถึงชื่อของสิ่งเหล่านี้ เมื่ออาดัมอะลัยฮิสสลามได้บอกพวกเขาถึงชื่อสิ่งของเหล่านั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่าเราไม่ได้บอกพวกเจ้าหรือว่าเรารู้สิ่งเร้นลับในชั้นฟ้าและแผ่นดิน และเรารู้สิ่งที่พวกเจ้าเปิดเผยและปิดบัง อัลบากอเราะห์ อายะที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม นี่เป็นความมหัศจรรย์ในการสร้างอาดัมอะลัยฮิสสลาม โดยให้อาดัมอะลัยฮิสสลามมีสติปัญญา ประทานความรู้ให้แก่อาดัมอะลัยฮิสสลาม ซึ่งต่อไปลูกหลานของเขาจะรับมรดกสืบทอดความรู้นี้ไปพัฒนาโลกนี้และสร้างพื้นฐานของชีวิตในโลก ความมหัศจรรย์งานสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือให้นบีอาดัมอะลัยฮิสสลามพูดได้และสามารถเรียกขานชื่อสิ่งต่างๆได้ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอนให้เขา อายะห์อัลกุรอานที่กล่าวมาได้อธิบายให้เราได้ทราบว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สนทนากับมวลมลาอิกะฮ์ของพระองค์โดยบอกให้พวกเขารู้ว่าพระองค์ทรงรอบรู้ในสิ่งที่พวกเขาไม่รู้และนี่คือนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามบรรพบุรุษของมนุษย์ที่ต่อไปลูกหลานของเขาจะรู้จักชื่อสรรพสิ่งต่างๆได้เช่นเดียวกับเขาและจะเรียนรู้และพัฒนาชีวิตในโลก และจะก้าวไกลไปพร้อมกับวิชาการ และสติปัญญาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มอบหมายให้แก่พวกเขา ทำไมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างนบีอาดัมให้มีรูปร่างที่สวยงามและทำไมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มอบความรู้ให้แก่เขาที่เป็นเช่นนั้นเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงรอบรู้และความรู้ของพระองค์ครอบคลุมทุกสิ่งพระองค์รู้สิ่งที่ผ่านพ้นไปแล้วและสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปดังนั้น พระองค์มีความประสงค์ที่เปิดเผยความรู้ของพระองค์พระองค์ได้มอบความรู้อันน้อยนิดให้แก่อาดัมอะลัยฮิสสลามจากความรู้อันกว้างขวางหาขอบเขตไม่ได้ของพระองค์ และพระองค์ได้มอบความรู้นั้นให้เป็นมรดกตกทอดแก่ลูกหลานอาดัมอะลัยฮิสสลามเพื่อพวกเขาจะได้รู้จักพระองค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่และเกรียงไกร ด้วยความรู้และความมั่นใจพวกเขาจะรู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยสติปัญญาด้วยความคิดพวกเขาจะกล่าวคำสดุดีแซ่ซ้องสรรเสริญพระองค์ก้มกราบสุญูดต่อพระองค์ และขอบคุณพระองค์ที่ได้ประทานความโปรดปรานอย่างมากมายมหาศาลให้แก่พวกเขาแต่ถ้าหากพวกเจ้าจะนับความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พวกเจ้าจะไม่สามารถนับได้ครบถ้วนหรอกสุเราะห์อิบราฮิมอายะห์ที่สามสิบสี่ อันนาลีอายะห์ที่สิบแปด อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างจักรวาลนี้พระองค์ทรงกำหนดดูแล และควบคุมจักรวาล พระองค์มีวาจาสิทธิ์ประสงค์สิ่งใดจะเป็นไปตามนั้นมนุษย์ที่อาศัยอยู่ในโลกนี้จะได้รับผลตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตามการกระทำของพวกเขาหากพวกเขาสำนึกในบุญคุณของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเพิ่มพูนความดีให้แก่พวกเขา เพราะคลังของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีวันหมดอำนาจของพระองค์แผ่ไพศาล หากพวกเขาไม่สำนึกในบุญคุณของพระองค์ พวกเขาจะได้รับบทลงโทษ และถูกขับออกไปให้ห่างไกลจากความเมตตาของพระองค์ผู้เปี่ยมล้นด้วยความเมตตา
هذا هو الميزان.